คลิปที่แล้วที่ที่ผมกำลังตายอีกรอบนึงเพราะว่าคลิปที่แล้วมีคนดูเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับขอบคุณได้เลยนะครับที่ดู และรอบนี้ผมจะขับรถไฟไปยาวยาวจนกว่าถ่านหินจะหมดนะครับผม หืม รอบนี้มันไม่มีถ่านหินอยู่เจ็ด อันเดียวกันเนาะ ผมจะซื้อถ่านหินไปสักประมาณ สิบห้าอัน โอเค มีสิบห้าอันแล้ว ลองดูปืนหน่อยสิ ปืนเหรอ ปืนนี้สัก ห้าอัน สิบแปด มีปืนแล้ว นะคะที่ผมจะใช้นั่นก็คือ คาร์ดคนขับรถไฟนั่นเองนะคะผมเพราะเราใช้รถไฟหุ้มก่อน แล้วเราก็จะได้น้ำมาเพิ่มด้วยนะคะผม นี่คนขับรถไฟนี่ไง ไม่ใช่ นี่อ่ะ แล้วนะคะผมไปเล่นกัน มันจะได้ถ่านหินมาสองแล้วนะคะผมรวมกันก็จะสักสิบเจ็ดอันนะครับ ไป จะเร็ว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  อืมไป ไปคนดูรอบนี้หลักพันได้เถิด รอบที่แล้วเจ็ดร้อยกว่าคน เปิดกลางเปิด ปิดตรงนี้ อืม ติด ติด เสียฟรีไปหนึ่งอันเลย เก็บ เก็บ ไป ขาย เก็บ วิ่ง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  อืม ที ห้าสิบบาทเก็บไว้นะครับ ตรงนี้ ดูแล้วก็ ใส่โอเค ก็ ติดไว้สองอัน ติดไว้ตรงนี้ไปนะครับผม ไปขับรถไฟกันต่อ บุ้ม เจ็ดสิบห้านะคะที่ผมจำได้ สักเจ็ดสิบห้า อืมแปดสิบสี่ไป รถไฟไปยาวๆมาดูกันซิว่าจะถึงหมื่นเมตรไหม เรือคาร์บอนไม่สนขับต่อไปยาวๆจนกว่าถ่านหินจะหมด โอ้แป๊บแป๊บเดียวนะครับผม สามพันกว่าเมตร อืม อืม มาถึงมันเมตรก่อนไหม ดูกัน ไฟเฟียวเฟียว ถึงมีหมื่นเมตรแน่วันนี้ ดีนะครับที่วันนี้มีหลอดอาหารถ้ามีหลอดอาหารคงตุยแล้วมั้ง เจอหมู่บ้านไม่จอดเดี๋ยวตายเหมือนรอบที่แล้ว มาดูกันว่าว่าจะถึงแปดหมื่นเมตรไหม มาดูกัน โอ้ ครึ่งหนึ่งถึงอันนี้แสดงว่าสองหมื่นเมตรก็ต้องใช้ครึ่งหนึ่ง อืมประหยัดอยู่นะคะ แสดงว่า สี่ก้อนนี้ก็จะถึงสี่หมื่น กระเป๋ามีเจ็ดก็น่าจะถึงแปดหมื่นเมตรแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะชนะตอนนั้นไหมที่ตอนที่โดนมันยิงแบบปังปังปัง โอ้ย มันยิงแล้ว อ่าหมดแล้ว อ่าครับ นี่อ่ะ แล้วผมจะตัดไปตอนที่ถึงแปดหมื่นเมตรเลยนะครับผมแล้วก็ผมกลับมาแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว แค่นิดเดียวอี ประเด็นคือผมยิงแม่นกว่า แตก เดินเข้าไปไหน แตก ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนี้นะครับ